บ่ ซุเทื่อมันเบลอนะครับ
อันนี้
อันนี้อุปกรณ์การสอน
วันนี้ไปสอนที่ไหนครับ
ไปสอนที่วัดสวนธรรมครับ
เด็กๆ หรือคนแก่คนโต
ผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่กับคนชรามาอบรม
ให้
จาก ธ.ก.ส.
ให้เด็กไปสอนดิ
ครับ
แล้วเพิ่นฟังบ่ เพิ่นฟังแล้วบ่
ก็ฟังครับ ฟังดี
แต่บ่เฮ็ด <laughs> ฟังอยู่
ครับ จะเป็นบางรุ่นครับ บางรุ่นเนี่ย คนก็สนใจเยอะ
ครับ
บางรุ่นนี่ก็นั่งนั่งนอนนอน
แล้วจะไปเล่าเรื่องหยังให้เพิ่นฟัง
อ๋อ การตอน การเสียบยอด การคัดพันธุ์ข้าว
แม่นคนเฒ่า คนเฒ่าตอนบ่เป็นติ
โอ้ บ่เป็นครับ บ่ได้เฮียน
บ่ได้เรียน
บ่ได้เฮียน
แสดงว่าเฒ่าเพราะอยู่นาน เขา
เพราะเกิดโดน
เฒ่าเพราะเกิดโดน เป็นคนยก
ใส่บ่ได้ มันบ่เลยบ่ได้
นี่เอาอาหารบ้านมากินป่าป่ะครับเนี่ย
กินข้าวป่าครับ
กินข้าวป่า
ปิกนิก
ปิกนิกเนาะ
ปิกนิก
กินข้าวบ้านแต่มากินในป่า
กินข้าวเคี้ยวทุกคำ
ห่อหมก
ปลาเขาเรียกปลา
หน่อไม้ น้ำพริกปลาทู
ครับ แล้วก็
ที่ลงเบ็ดเมื่อวานเนาะ แกงหน่อไม้ ไก่
สลัดตุ๊หร่าง มันขมบ่ มันหืนบ่ มันเปลี่ยนบ่
แล้วไก่นี่อายุเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
23 ปีครับ
จบอิเล็กทรอนิกส์มา
ครับ
แล้วเฮ็ดหยังอยู่บัดนี้
ปวส บ่
ทำนาช่วยแม่ครับ
ปวส ปวช
เฮ็ดนาครับ แล้วมันลืมหมดแล้วครับ ผมเอาขึ้นคู่หมดแล้ว
ไม่ลืมหรอก ทวนได้
วาง
เรียนจบอะไรมานะ
จบอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ที่
เทคนิคยโสครับ
อ๋อ ตอนนี้อายุ 23
ครับผม
แต่ไม่ทำงานอะไรเลยใช่ไหม จบแล้วมาช่วยแม่เลย
ไปทำงานอยู่ครับ ตอนนั้นยังไม่ได้คัดทหาร แล้วก็คัด
ไปทำงานไปทำอะไร
ไปทำงานเกี่ยวกับบริษัทสิ่งแวดล้อมครับอาจารย์
ทำอะไร น้ำเสีย น้ำเสีย
ไปวัดอากาศ วัดฝุ่นอย่างเงี้ย ไปตรวจน้ำตรวจดินอย่างเงี้ย
ไปตรวจน้ำด้วย
ครับ
ต้องยะถาเปล่าตรวจน้ำเนี่ย อ๋อ แล้วเราลูกคนเดียวช่วยทำนา
มันมื่นเลยนะครับ มันมื่น
แล้วทำนา
ยังไม่เคยครับ
เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ย
ครับ
แล้วเป็นไงพอใจไหม
ก็ดีครับดี
ตอนนี้ลองฝึกวิชาโซล่าหน่อยนะ
ครับ
เพื่อจะเอาไปขยายผล ทำให้พี่น้องคนอื่นได้อีก
แล้ว
ถูกแล้ว แม่นแล้ว
นี่บ่ถึงเลย เดี๋ยวใส่เอาเนาะเพราะว่ามันได้เจาะแล้ว
ไอ้บอกว่าหายากนะ
ไม่มีนะ มีแต่มีพวกที่เขาทำปืนเนี่ยรุ่นเก่าอ่ะ ปืนแก๊ปยังมีอยู่บ้านผมก็ยังมี
หมุนนี่ครับหมุนนี่
ตั้งตรงๆตั้งตรง ตั้งฉากใส่กับกล้องกว้างหน่อย
บ่ได้เลยครับผมตรงนี้ตัวนี้เพราะว่าผม
จับแล้วบ่ครับผมจับเด้อ
ครับ